ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการสมัครบัญชี Bybit นะครับ ให้ทุกคนมาที่โพสต์ของผมนะครับ ในส่วนนี้ทุกคนสามารถโหลดเอกสารประกอบการเรียน แล้วก็เครื่องมือ Premuim Scanner จากลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ แต่ในขั้นตอนนี้คือการสมัครให้คลิกมาที่ลิงก์สมัคร Bybit ครับ ตรงนี้นะครับเพื่อความสะดวกให้ทุกคนคลิกมาที่ Google ครับ แล้วให้ทุกคนเลือก Gmail ที่จะใช้สมัครครับ กด Continue ครับ จากนั้นลากอันนี้ให้ตรงครับ อันนี้ก็สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของการยืนยันตัวตน ในส่วนนี้ผมจะไม่ได้สอนการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ Get Verify Now ครับ แล้วก็กด Verify ครับ จากนั้นก็ให้ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ แต่เพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถใช้บัญชี demo ได้แล้วนะครับ โดยการที่เอาเมาส์มาชี้ที่รูปคนครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะเห็นคำว่า Demo Trading อยู่ตรงนี้